หากตอนนี้เรารู้สึกว่าตัวเรากำลังประสบปัญหาสุขภาพจิตไม่ค่อยดี แสดงว่าจิตมีการเปลี่ยนแปลงไปในอารมณ์ห้าอารมณ์เหล่านี้ หนึ่งคือกามฉันทะ คือความพอใจในรูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัส สองคือพยาบาท ความคิดมุ่งร้าย ประทุษร้าย วางแผนจะไปทำร้ายคนอื่น วางแผนเพื่อที่จะไปทำให้คนอื่นเดือดเนื้อร้อนใจเปล่าๆ กามฉันทะพยาบาท สาม ถินมิทธะ คือความง่วงเหงาหาวนอน ความเสื่อมซึม เสื่องซึม ง่วงรู้สึกซึมซึม จะเป็นจิตที่อ่อนกำลัง สี่ อุทธัจจะกุกุจจะ ความคิดฟุ้งซ่านรำคาญใจ อุทธัจจะกุกุจจะ หรือความคิดฟุ้งซ่านรำคาญใจนี้คือ คิดเรื่องนี้ เรื่องนี้ดับ แล้วไปคิดเรื่องอื่น คิดเรื่องอื่นสักพัก แล้วเปลี่ยนไปคิดอีกเรื่อง คิดไปคิดมานะครับ เป็นอุทธัจจะกุกุจจะ ฟุ้งซ่าน แล้วก็รำคาญใจตัวเองไปเฉยเลย อารมณ์ที่ห้าก็คือ วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัย สงสัยว่า เฮ้ย ไอเดียที่เราคิดเนี่ย มันใช่หรือเปล่า มันจริงหรือเปล่า นี่ยังไง อันนี้ต้องทำอย่างไร ถ้าอันนี้เป็นอย่างนี้แล้วนี้จะเป็นตามที่อันนั้นเป็นไหม โลกนี้มีหรือเปล่า โลกหน้ามีไหม บาปมีไหม บุญมีไหม นรกมีไหม สวรรค์เทวดามีไหม อันเนี้ยคือวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยนะครับ ถ้าจิตเรามีปกติเปลี่ยนแปลงไปในอารมณ์ห้าอารมณ์เหล่านี้ พระพุทธเจ้าเรียกสิ่งเหล่านี้ว่านิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าเหล่านี้แหละ กามฉันทะ พยาบาท ถินมิทธะ อุทธัจจะกุกุจจะ วิจิกิจฉา คืออารมณ์ที่จิตคล้อยนำไปเป็นฝั่งอกุศลห้าตัว มันจะทำให้จิตของเราเนี่ย รู้สึกไม่ดี เป็นฝั่งของอกุศล เป็นกองแห่งอกุศลเลย ถ้าจิตเราไปเสพคบอารมณ์เหล่านี้ต้องรีบละทิ้งออกไปให้ไว แล้วกลับมาเจริญฝั่งกุศล ฝั่งกุศล ทำสมาธิ อานาปานสติ กายคตาสติ คือกลับมาทำแบบนี้นะครับ <coughs> ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า หายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว ขณะที่พูดก็รู้ว่าตนเองกำลังพูด ขณะที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ก็รู้ดีว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ ขณะที่กำลังนิ่ง ก็รู้ว่าตนเองกำลังนิ่ง ตามรู้ไปเรื่อยๆตามรู้ไป มันก็ อันนี้คือการที่จิตเราเนี่ยกลับมาอยู่กับกาย ไม่ได้กลับไปอยู่ใน ไม่ได้กลับไปอยู่ในนิวรณ์ห้าแต่จิตเรากลับมาอยู่กับร่างกายเนื้อนี้นะครับให้มันกลับมาอยู่กับกายเนื้อนี้ไว้ก่อน ยึดร่างกายว่าไว้ก่อนให้จิตกลับมาอยู่กับกาย อย่าให้จิตไปอยู่ในอารมณ์กามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะความง่วงเหงาหาวนอน อุทธัจจะกุกุจจะความคิดฟุ้งซ่านรำคาญใจคิดไปเรื่อยเปื่อยนะทิ้งมันไปก่อนกลับมาอยู่กับกายห้าคือวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะช่วยเราได้จริงหรือแบบเนี้ยมันแก้ปัญหาได้จริงไหม คนที่แสดงธรรมคนเนี้ยมันเป็นใครอย่าไปสนใจให้เราเอาจิตเราเนี่ยกลับมาอยู่กับกายให้มากๆแล้วสุขภาพจิตจะดีขึ้นสุขภาพร่างกายก็จะดีขึ้น อันนี้ก็คือองค์ความรู้ แบบสรุปสรุปนะครับที่พระพุทธเจ้าสอนมาผมก็รีบพูดในคลิปวิดีโอนี้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ